เที่ยวชมธรรมชาติน่าชมยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่
สองสาม ห้า สาม ห้า
พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างามกระทงสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตาก
หนึ่งสองสาม ห้า
บ้าน
หนึ่งสอง
เรา
ห้า
อำเภอวังเจ้าประตูสู่เมืองตากวัฒนธรรมหลายหลากผ้าทอสีสดใส น้ำตกโป่เป้าเพราะวังเจ้ายวนใจข้าวโพดลำไยเศรษฐกิจบ้านเรา
หนึ่งสองสามห้า
อำเภอเมืองตากต้นกระบาใหญ่ใหญ่รวมชาวเขาเผ่าไทยประทับใจริมน้ำปิง
สาม ห้า
น้ำตกลำซานยิ่งมองสวยงามยิ่งไปแวะช้อปปิ้งที่ตลาดมูเซอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หากจะไปอำเภอสามเงาเขาเสียดฟ้า
สามสี่ห้า
พระธาตุลอยท่าสามเงานั้นศักดิ์สิทธิ์วัดแก่งสร้อยดอยพระบาทล่องเรือมิตรเขื่อนภูมิพลประการตาพ่อเนรมิตดินแดนเศรษฐกิจลำไยกล้วยไข่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม
งา ม อำเภอบ้านตากวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มาหินแกรนิตไม้กลายเป็นหิน
ห้า
ยุทธาธิเจดีย์บูชายิ่งคนดีงามจริงที่บ้านตากของเรา
หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
เที่ยวชมธรรมชาติน่าชมยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่
ห้าหกหนึ่งสองสาม ห้า
พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร
หนึ่งสองสาม สองสาม
เมืองไม้ และป่างามกระทงสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตาก
จวนจวน
บ้าน เรา
หล่อเล่า หนึ่งสองสามสี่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 หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามห้าหก หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ สี่
เที่ยวชมธรรมชาติน่าชม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่
ห้าหก
พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
เมืองไม้ และป่างาม กระทงสายขึ้นชื่อลือนาม
สองสาม สองสาม
มาชมความงามจังหวัดตาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ้าน เรา อำเภอแม่สอดเจ้าฟ้าวองค์อาจเที่ยวชมตลาดของดีริมน้ำเมย
สาม ห้า สองสามสี่
กราบขอพรพ่อทันใจดังเคยสุดประจิมริมเมยประตูสู่ชายแดน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ท่าสางยางเมืองหมอกงามถ้ำวิจิ
สามสี่ ห้าหก
ชีวิตชาวดอยบ้านเรา ม่อนครุยผู้บาไซเมืองเก่าติดใจแล้วเราแม่ต้านนาไซ หากจะมาแวะมากราบพระหินอ่อนไหว้ขอพรองค์พระธาตุเขาสูงใหญ่ห้วยปลาตองล่องเรือชมน้ำเย็นใส
หนึ่งสองสาม ห้าหก สาม ห้าหก
หุ่นพระวอท่าล้อถ้ำสมุไรชิมแล้วติดใจรสน้ำผึ้งรสดี
หนึ่งสองสาม
พบพระศรีวิไลน้ำตก
ห้าหก ห้าหก
พืชผลดอกการเกษตรมากมี บ่อน้ำร้อนออนเซ็นชื่นชีวีพักผ่อนอากาศดีที่หมู่สนสองใบ อุ้มผาแม่ไม้เขียวสด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดอยหัวหมด
สาม ห้าหก
ช่องแม่ชมไพร ที่เราสู่น้ำตกยิ่งใหญ่ที่หนึ่งของไทยดังไกลทั่วโลกเออ
หนึ่งสองสามห้าหก ห้าหก
ประทับใจริมน้ำปิง
สามสี่
น้ำตกลำซานยิ่งมองสวยงามยิ่งไปแวะช้อปปิ้งที่ตลาดมูเซอร์
สี่ สาม หกหนึ่งสองสาม ห้าหก
หากจะไปมูเซอร์เงาเขาเสียดฟ้า
ห้าหกสามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยมกำทางนู้นไป
พระธาตุลอยท่าสามเงานั้นศักดิ์สิทธิ์
เดินหนึ่งสองสาม
วัดเก็บสร้อยดอยพระบาทล่องเรือนิด เขื่อนภูมิพลตระการตาพ่อเนรมิตดินแดนเศรษฐกิจลำไยกล้วย
หกหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งรีบ
งาม อำเภอบ้านตากวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มากหินแกรนิตไม้กลายเป็นหิน
สามเหลี่ยมไปสามเหลี่ยมไม่ต้องรีบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่
ยุทธาพีเจดีย์บูชายิ่งคนดีงามจริงที่บ้านตาก
สามสี่ สาม หกหนึ่งสองสาม
ของเรา
ห้าหก
เที่ยวชมธรรมชาติน่ายน
สาม ห้าหกสามเหลี่ยม ไป
ยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างามปทุมสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา เที่ยวชมธรรมชาติน่ายนยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่
สาม หนึ่งสองสาม ห้า
พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร
สาม ห้า
เมืองไม้
ไป
และป่างาม
หนึ่งสอง
ปทุมสายขึ้นชื่อ
หนึ่งสองสาม
ลือนามมาชมความงามจังหวัดตาก
สาม สาม
บ้านเรา
หกหนึ่งสองสาม
อำเภอแม่สอดเจ้าพระวอองอาจเที่ยวชมตลาดของดีริมน้ำเมยกราบขอพรพ่อทันใจดังเคยสุขประจิมริมเมยประตูสู่ชายแดน
ห้า สาม ห้าหกสามเหลี่ยมไป ไป ต่อ สาม สาม สาม
ถ้าสองยางเมืองหมอกงามถ้ำวิจิตร
สอง ห้าหก
ชีวิตชาวดอยบ้าน
ห้า
เรา
ไปหก
ม่อนครุยผู้บาไซเมืองเก่าติดใจแล้วเราแม่ต้านกา
หนึ่งสองสามสี่ สามสี่
ใส
สามสี่
หากจะมาแม่ระมากลับพระอินทร์อ่อน
หนึ่งสองสาม
ไหว้ขอพรพระเขาสูงใหญ่
ห้าหก
ห้วยกระบองล่องเรือชมน้ำเย็นใส
ห้าหก
หุ่นพระวอท่าล้อถ้ำสมุไรชิมแล้วติดใจครั้นน้ำผึ้งรสดี พบรักศรีวิไลน้ำตก
หกหนึ่งสองสาม ห้าหก
พืชผลดอกการเกษตรมากมี
สาม ห้าหก
บ่อน้ำร้อนออนเซ็นชื่นชีวี
ไปหนี หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
พักผ่อนอากาศดี เมืองสนสองใบ
สามสี่
อุ้มผางแมกไม้เขียวสด
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดอยหัวหมด น้ำแร่ชมไพร
สามสี่ห้าหก
ที่รูสูน้ำตกยิ่งใหญ่
ไปต่อต่อ
ที่หนึ่งของไทย
หนึ่งสองสาม
ดังไกลทั่วโลกเออ
สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสอง ค่ะ หกสอง ห้า หก สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สาม สาม สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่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  สามสี่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่า ห้าหก สามสี่ห้าหก
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
สามสี่ไป
หมุนเออเดินหน้าชัดขึ้น เออมันเป็นข้าง ข้าง เอาลงมาค่ะเริ่มหนึ่งโลก เอาต่อไปหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็บปะเจ็บปะ
สามเหลี่ยมหมุนสามเหลี่ยมหมุนหน้าเอาเดินลงหน้า ถอยเอาไปด้านข้าง เอา เอาหนึ่งยก เอาหกสิบหกสิบหก
ห้าหก ห้าหก
สามเหลี่ยมเอาเปลี่ยน เอาเดินหน้าเดินหน้าขวาไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่ง
ด้านข้าง ด้านข้างเอาหนู เอาไปหกหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
สามสี่ห้าหก
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหมุนหมุน
ไปหนึ่งสองสามสี่
เอาเดินด้านขวาก่อน
สามหนึ่งสองสาม
ด้านข้าง ด้านข้าง โก้ เอาไปหกหนึ่งสอง
หก ห้าหก
ทุกคนที่ล่างเลยสามเหลี่ยมเอาสามเหลี่ยมหมุนเลยหมุนเดินหน้าเดินหนึ่งสอง
ห้าหก
ด้านข้างข้างขวา ซ้าย หมุน หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามเหลี่ยมนี่ม้วนสามเหลี่ยมเถอะตรงไป เออถอยลงมาไปข้างขวา มาซ้ายเอ้าหมุนโด ไม่ได้ เอาหกเอาสิบสองแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งแล้วก็หมุนหันข้างเออเดินลงไปขวาก็เดินเท้าหลัง ไปด้านข้างขวา มาซ้ายเออเน เอาหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่สามเหลี่ยมสอง หมุน โอเคเดินตรงไปขวาขึ้น ไปข้างขวาเอามาซ้าย
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหกเอ้า
สามสี่ห้าหกสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเหลี่ยมเลยหมุนมาเอาเดินหน้าขวาขึ้นหนึ่งสองสามสี่ฮู้ด้านข้างขวา
สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ติดโด เอาเลยหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสองสามสี่
สี่ห้า
สามเหลี่ยมเอาด้านหน้า เดินหน้าไปขวา สามนอกขลาด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าเอาสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งเอาหมุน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 เดินตรงขวาหนึ่งสองสาม
ดูรอนไว้ สี่
เอาไปขวาเดินสไลด์
หนึ่งสองสามสี่
โบ เออไปหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับไปครบหก
สี่ห้าหก
ห้าหกสามเหลี่ยมเอาหมุน วู้เดินหน้าขวาหนึ่งสองสาม
สามสี่
กบช่วยกันที่กบข้าง ซ้าย
สองสาม
โเอาหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหก
สามเหลี่ยมนับให้มันครบหกนับให้ครบแล้วก็เปลี่ยน ไปเลย
ห้าหกเจ็ดแปด
เที่ยวชมธรรมชาติได้
หก
ยิ่งมองยิ่งโดดหู
ห้าหก
เขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร
ห้า
เมืองไม้ และป่างาม
เอามือที่มือด้วยด้วย
ปทุมสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา
หก ห้าหก
อำเภอวังเจ้าประตูสู่เมืองตากวัฒนธรรมหลายหลากหลากหล่อสีสดใส
ห้าหก หนึ่งสองสาม
น้ำตกภูเก้าครองวังเจ้ายวนใจข้าวโพดลำไยเศรษฐกิจบ้านเรา
สาม สาม หก
หนึ่งสอง
อำเภอเมืองตากต้นป่าใหญ่ใหญ่รวมชาวเขาเผ่าไทยประทับใจริมน้ำปิง
ห้า ห้า
เออ
น้ำตกลานซานยิ่งมองสวยงามยิ่งไปแวะช้อปปิ้งที่ตลาดมูเซอร์ หากจะไปอำเภอสามเงาเขาเสียดฟ้าพระธาตุลอยท่าสามเงานั้นศักดิ์สิทธิ์วัดแก่งสร้อยดอยพระบาทลงเรือนินตึกภูมิพลประการตาพ่อเนรมิตดินแดนเศรษฐกิจลำไยกล้วยไข่งาม อำเภอบ้านตากวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์หมากหินแกรนิตมาที่กลายเป็นหิน ยุทธาที่เจดีย์บูชายิ่งคนดีงามจริงที่บ้านตากของเรา เที่ยวชมธรรมชาติน่าหยุดยิ่งมองยิ่งหลงภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างามกระทุ่มสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา
ห้าหก สองสามห้าหก
สามเหลี่ยม
ไปหนึ่งสองสาม
โอ้ ว้าว ว้าวเอาแล้ว เอา
หก สามสี่ห้าหก สามสี่ห้า หก
เที่ยวชมธรรมชาติน่าหยุดยิ่งมองยิ่งหลงภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างามกระทุ่มสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา อำเภอแม่สอดเจ้าพระวอองค์อาจเที่ยวชมตลาดของดีริมน้ำเมยกราบขอพรพ่อทันใจดังเคยสุดประจิมริมเมยประตูสู่ชายแดน
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สองสาม
ถ้าสองยังเมืองหมอกลำถ้ำวิจิตร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชีวิตชาวดอยบ้านเรา มุ่นครุยผู้บาไซเมืองเก่าติดใจแล้วเราแม่ตาดยาใส หากจะมาแม่ระมาดกลับพระอินทร์ออดไหว้ขอพรขึ้นพระธาตุเขาสูงใหญ่ ห่วงประกองล่องพาชมน้ำเย็นใส หุ่นพระวอท่าล้อถ้ำสมุไรชิมแล้วติดใจกล้วยอบน้ำผึ้งรสดี พบรักศรีวิไลน้ำตก พืชผลดอกการเกษตรมากมี บ่อน้ำร้อนออนเซ็นชื่นชีวีพักผ่อนอากาศดีที่เมืองสนสองใบ ต้นผาแม่ไม้เขียวสด ดอยหัวหมดลงแร่ชมไพร ที่เราสู่น้ำตกยิ่งใหญ่ที่หนึ่งของไทยดังไกลทั่
อย่าอย่าอย่าเผลออย่าเผลอ นะโบอย่าเผลออย่าเผลอ
สองสามสี่ห้าหก
ห้า ห้าหกเจ็ดแปด อย่ารีบ
เที่ยวชมธรรมชาติน่าเย็นยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่
ไป
พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างาม
หนึ่งสอง
ปทุมสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา
ห้าหก ห้าหก ขนาดสาม
อำเภอวังเจ้าประตูสู่เมืองตากวัฒนธรรมลายหลากผ้าทอสีสดใส น้ำตกโป่งเป้าครองวังเจ้ายวนใจข้าวโพดลำไยเศรษฐกิจบ้านเรา
สองสาม ห้า สาม ห้า
อำเภอเมืองตากต้นกระบากใหญ่ใหญ่รวมชาวเขาเผ่าไทยประทับใจริมน้ำปิงน้ำตกลำซางยิ่งมองสวยงามยิ่งไปแวะช้อปปิ้งที่ตลาดมูเซอร์
หนึ่งสองสาม ห้า ห้า
หากจะไปอำเภอสามเงาเขาเสียดฟ้าพระธาตุลอยหาสามเงานั้นศักดิ์สิทธิ์วัดแก่งสร้อยดอยพระบาทล่องเรือนิด
สี่ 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 สี่
เป็นภูมิพลประการตาพ่อเนรมิต
หนึ่งสองสาม ห้า
ดินแดนเศรษฐกิจลำไยกล้วยแขกงาม
ห้าหก
อำเภอบ้านตากวัดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์มาหินแกรนิตไม้กลายเป็นหิน ยุทธาที่เจดีย์บูชายิ่งคนดีงามจริงที่บ้านตากของเรา เที่ยวชมธรรมชาติน่าเยี่ยม
หนึ่งสองสามสี่
ยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างาม
ห้าหก
ปฐมสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความงามจังหวัดตากบ้านเรา
ห้า
เที่ยวชมธรรมชาติน่าเยี่ยมยิ่งมองยิ่งโดดภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากของเราเกรียงไกร เมืองไม้ และป่างามปฐมสายขึ้นชื่อลือนามมาชมความง จังหวัดตากบ้านเรา อำเภอแม่สอดเจ้าพระวอองอาจเที่ยวชมตลาดของดีริมน้ำเมยกราบขอพรพ่อทันใจดังเคยสุขประจิตริมเมยประตูสู่ชายแดน ท่าสองยางเมืองหมอกงามถ้ำวิจิตร ชีวิตชาวดอยบ้านเราม่อนครุยผู้บาไซเมืองเก่าติดใจแล้วเราไม่ตั้งยาใส หากจะมาเมระมากลับพระอินทร์อ่อนไหว้ขอพรขึ้นพระธาตุเขาสูงใหญ่ ประกองลองเพื่อชมน้ำเย็นใส หุ่นพระวอท่าล้อทำสมุไรชิมแล้วติดใจเพลินน้ำผึ้งร้อนดี พบรักศรีวิไลน้ำตก พืชผลดอกการเกษตรมากมี บ่อน้ำร้อนออนเซ็นชื่นชีวีพักผ่อนอากาศดีที่เมืองสนสองใบ อุ้มผาแม่ไม้เขียวสด ดอยหัวหมด
หนึ่งสองสาม
ลงแห่ชมไพร ที่ลอซูน้ำตกยิ่งใหญ่
สาม สาม
ที่หนึ่งของไทยดังไกลทั่วโลกเลย
สาม ห้าหก ห้าหก อ่าอ่าอ่า นั่นแหละไปอย่างนั้น